อ้าวเห็นมอเตอร์วางตัวเดียวอยู่อย่างนี้เออก็คงไม่นอกเหนือจากการโมมอเตอร์แล้วนะครับ <laughs> อ่ะนะครับผม บางคนนะครับผมก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่ามันมีคลิปหนึ่งในการโมมอเตอร์นะครับคลิปโมมอเตอร์แรงบิดสูงอ่าแต่มีคนดูเยอะมากนะผมหลายหมื่นคนเลยนะครับถามว่าทำไมคนถึงสนใจโมมอเตอร์แรงบิดสูงนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่ามอเตอร์แรงบิดสูงเนี่ยมันมีข้อดีมากกว่ามอเตอร์รอบสูงนะครับถามว่าแตกต่างจากตัวรอบสูงอย่างไรนะครับผมตัวรอบสูงเนี่ยข้อดีของมันก็คือรอบมันจัดมากนะครับแต่ข้อเสียคือโคตรกินไฟเลยนะเปลืองไฟมากนะครับผมแล้วก็ข้อเสียที่สองที่สามตามมาคือในเรื่องของความร้อนนะครับเนี่ยถ้าเป็นพลาสติกนี้นะก็คือละลายเลยนะครับมันร้อนมากนะครับผม มันก็เลยกลายเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับถ้าใครที่ใช้ในการโมรอบสูงอะมอเตอร์ปีศาจอะไรเงี้ยที่คนคิดกันนะครับนะบอกเลยว่าข้อเสียเยอะกว่าข้อดีนะเดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะพามาโมมอเตอร์แรงบิดสูงนะครับผมให้รอบมันต่ำอ่าแต่ว่ามันกินไฟน้อยลงนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ test สเปควัดค่าไฟเดิมๆก่อนนะครับ โดยผมจะทำการ test ทดสอบนะครับโดยขั้นแรกเราจะปรับไฟ ทดสอบนะครับผมที่ประมาณสักหกโวลต์แล้วกันนะอ่าเดี๋ยวปรับไปหกโวลต์นะครับเอาจริงๆการโมมอเตอร์ไม่จำเป็นต้องพันแค่ลวดอย่างเดียวนะครับมันมีอีกอย่างหนึ่งในการโมนะครับก็คือ การเปลี่ยนแม่เหล็กนะครับอ่ะเดี๋ยวให้แม่เหล็กดูก่อนโอเคไฟออกมาแล้วปล่อยมันโหลดนิดนึงนะครับมันขึ้นเจ็ดโวลต์มันเกินอ่ะนี่นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าแม่เหล็กเดโอเนเมียมนะครับผมเป็นแม่เหล็กแรงดูดสูงนะครับส่วนข้างในเนี่ยมันจะเป็นแม่เหล็กดำธรรมดานะครับแรงดูดมันจะน้อยกว่าแม่เหล็กตัวนี้นะครับถ้าเราเปลี่ยนเป็นแม่เหล็กตัวนี้ได้นะครับมันจะแรงขึ้นนะครับประสิทธิภาพมันจะสูงขึ้นเยอะมากนะครับแต่ว่ามันจะหายากนะครับสำหรับมอเตอร์หนึ่งสามศูนย์นะครับมาดูกันว่ามันจะกินไฟที่เท่าไหร่นะครับ จ้ำปึ๊บ ปึ๊บ โอเคนะครับผมอ่ะจะเห็นนะครับว่าที่ค่า current นะครับคือกินไฟน้อยมากนะครับผมมอเตอร์กินไฟที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง แอมป์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แอมป์คือน้อยมากนะครับเนี่ยบางทีขึ้น peak ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับคือน้อยมากเห็นไหมครับว่ามอเตอร์เดิมๆเนี่ยจะประหยัดไฟมากนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าพอเราโมเสร็จเนี่ยมันจะกินไฟน้อยเหมือนเดิมไหมนะครับหรือว่ามันกินไฟมากขึ้นก่อนอื่นถอดไปเลยนะครับใช้ไขควงปากแบนนะครับผมแบบนี้นะครับงัดตรงนี้ขึ้นมาเลยนะฮะ นี่งัดตรงนี้อย่าไปงัดเยอะนะมันหักง่ายนะตรงนี้ ชุดนี้สามารถสั่งซื้อได้นะครับผมที่ Shopee หรือว่าเพจหรือว่า ไลน์ เอ่อ NTW โดยตรงนะครับผมชุดนี้นะเป็นมอเตอร์แล้วก็ทองแดงนะครับผมอ่าเดี๋ยวมีมีชุดเป็นชุดขายให้นะครับผมใครอยากได้นะนี่นะครับผมลักษณะลวดเดิมเขานะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมต้องบอกว่าลวดเดิมเขาเนี่ย มีลักษณะที่เล็กมากนะครับเอาจริงๆอ่ะ เป็นไปได้นะเราไม่ต้องโมอ่ะ มันก็ดีแล้วนะครับแต่ว่าเลยให้มันแรงขึ้นเราสามารถโมมันได้นะครับให้มันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นสามารถทำได้นะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะโมแรงบิดสูงมาแล้วเห็นไหมครับลวดคือเล็กมากนะครับผมตัวนี้น่าจะลวดเบอร์สี่สิบกว่าเลยนะครับคือคือมันเล็กมากนะครับ อ่ะแต่ว่าในในทั่วไปนะลวดที่มีขายในตลาดทั่วไปเนี่ยจะเป็นมันจะอยู่ที่เบอร์สามสิบปลายๆนะครับอย่างเยอะสุดเนี่ยคือลวด ตัวนี้นะครับเป็นม้วนใหญ่มากนะครับเดี๋ยวให้ดูขนาดลวดแล้วกันเอาไม่ต้องมาดูหมดหรอกนี่นะครับตัวนี้นะครับเห็นไหม อันนี้คือลวดที่ผมจะใช้นะผมเป็นลวดเบอร์สามสิบเจ็ดนะครับผมเคลือบน้ำยาสองชั้นนะครับลวดเดิมนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณสักสี่สิบกว่าเลยนะครับก็คือเล็กกว่ามากนะครับเห็นไหมเอาจริงอ่ะเราควรจะหาที่ลวดที่เล็กกว่านี้นะครับอยากได้แบบว่าสมมติว่าตัวนี้เป็นสี่สิบห้าลวดเบอร์สี่สิบห้านะครับอยากได้ลวดตัวเนี้ยกลายเป็นเบอร์สักห้าสิบอะไรเงี้ย แต่ว่ามันหายากมากนะครับผมดังนั้นเราจะใช้แค่เบอร์สามสิบเจ็ดแล้วกันนะครับก็นี่เป็นลวดเบอร์สามสิบเจ็ดนะครับชุดนี้นะครับชุดลวดเบอร์สามสิบเจ็ดแล้วก็ อ่ามอเตอร์คือมอเตอร์ครบชุดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผม เอาลงขายใน Shopee ให้นะครับแล้วก็ในเพจในไลน์ก็ถามมาได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวทำให้นะครับเดี๋ยวแบ่งลวดเป็นม้วนให้แล้วก็มอเตอร์ให้นะครับถ้าใครอยากได้นะชุดนี้นะ ก่อนอื่นเราก็ทำการรื้อลวดเดิมออกไปให้หมดเลยนะครับผมบางคนจะใช้วิธีการตัดหรือว่า บางคนอาจจะใช้เป็นวิธีการค่อยๆแกะออกก็ได้นะแต่ว่าแน่นอนครับผมผมผมคงไม่แกะหรอกก็คงจะตัดเอาเลยนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลา อ่ะนี่คือลวดทั้งหมดที่ออกมานะครับลวดเนี่ยเบอร์คือเล็กมากนะครับผมเล็กกว่าลวดที่ผมจะมาใช้นะครับผมประมาณเกือบสองเท่าได้เลยนะครับอันนี้มันถึง ศูนย์จุดหนึ่ง หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเล็กมากเลยนะครับ โอเคมานะครับจะบอกว่านะครับผมถ้าลวดเล็กอย่างเงี้ยเอาจริงผมผมไม่แนะนำให้โมแล้วนะเพราะว่าอะไรคือตัวเนี้ยมันแรงบิดสูงแรงบิดสูงกว่าที่ผมจะโมให้ดูด้วยนะครับถามว่าทำไมนะหรอก็ลวดเขาเนี่ยเบอร์เล็กกว่านะครับคือโจทย์มีอยู่ว่าถ้าอยากให้แรงบิดสูงเนี่ยลวดต้องเส้นเล็กนะครับยิ่งเล็กก็ยิ่งดีนะครับแต่เล็กเกินไปก็อาจจะขาดนะต้องต้องคำนึงถึงแรงดันไฟด้วยนะครับผมถ้าสมมติว่าเป็นมอเตอร์หกโวลต์อย่างเงี้ยเนี่ยตัวเนี้ยนะครับผม ก็สามารถใช้ลวดที่เล็กมากได้นะครับถ้ามีสักเบอร์ห้าสิบก็ใส่มาเหอะนะครับผมแต่ตัวเนี้ยเบอร์สามสิบเจ็ดเนี่ยผมยังถือว่ามันใหญ่อยู่นะที่ผมจะมาใช้นะครับดังนั้นเนี่ยแรงบิดมันจะน้อยกว่าอันเดิมนะครับแต่ว่ารอบจะสูงขึ้นนิดนึงนะครับผมแต่ก็เอาเหอะนะครับผมถือว่าเป็นวิทยาทานนะครับผมผมจะสอนในเชิงของแรงบิดสูงนะแต่ว่าค่าที่ออกมาจริงๆมันจะแรงบิดจะไม่สูงเท่าอันเดิมนะเพราะว่าตัวลวดที่ผมเอามาใช้เนี่ยมันใหญ่กว่าลวดเดิมนะครับ อ่ะโอเคนะแต่ว่าตัวนี้มันมันจะผิดผิดผิดระบบนิดนึงนะนะครับผมอันนี้แจ้งไว้ก่อนเกริ่นไว้ก่อนนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยเขาสงสัยเราสอนอะไรแบบผิดๆเนี่ยมันมันมันจะมีดราม่าอยู่นะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็ คือ ค่อนข้างเร็วอ่ะเนี่ยค่อนข้างเร็วเกี่ยวกับข้อมูลอะไรเงี้ยเขาก็ไม่พอใจนะครับผมต้องแจ้งให้ชัดเจนเนาะอ่ะนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ถอดนะครับผมตรงนี้ต้องใช้หัวแรงนิดนึงนะนี่นะครับผมต้องถอดตัวนี้ออกนะครับผมเห็นไหมตัวถอดแท่น พี ซี บี ดำๆตัวนี้นะครับผมเราต้องถอดออกโดยการเอาหัวแรงเป่านะครับผมเอาหัวแรงบัดจีไม่หัวแรงเป่านะถอดออกนะครับโดยใช้ความร้อนเอาออกนะเพราะเป็นตะกั่วนี่นะครับตรงนี้ เห็นไหมนี่เอาตะกั่วจี้แบบนี้แล้วก็วน จี้แบบนี้แล้วก็วน วนอย่างเงี้ยครับต้องแต่ต้องทำมาเร็วนิดนึง เพราะว่าตะกั่วมันเย็นพอมันเย็นแล้วมันก็ถอดไม่ออก หรือไม่ก็ที่ดิ่วตะกั่วก็ได้นะ แต่ไม่นี่ออกแล้ว ผมคงไม่ต้องใช้หรอก เพราะมันออกแล้วเนี่ย โอเค จากนั้นทำอย่างไรนะครับผมใช้ลวดนะครับผมที่เล็กกว่าลวดเดิม อ่า ผมจะสอนเป็นระบบอย่างนี้เลยนะ ใช้ลวดที่เล็กกว่าลวดเดิมนะครับผม ลวดเดิมของมอเตอร์นะครับ ถ้าอยากได้แรงบิดสูงนะ ลวดต้องเล็กกว่าลวดเดิมนะครับ สมมติว่าตัวนี้ อ่า สมมติว่าลวดเดิมเป็นเบอร์สักสามสิบห้านะครับ แต่ว่าผมใช้เป็นลวดสามสิบเจ็ด เนี่ย เป็นลวดเบอร์สามสิบเจ็ดนะครับที่จะใช้นะครับ อันนี้เป็นเบอร์จริงนะ เบอร์สามสิบเจ็ดนะครับ สมมติว่าลวดเดิมเป็นเบอร์สามสิบห้านะ อันนี้เป็นเบอร์สามสิบเจ็ดนะครับ เราจะใช้ลวดเบอร์สามสิบเจ็ดเนี่ยมาพันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำการปอกสายไฟนะครับ ปอก ปอกลวดอ่ะ ขูดลวดออกนะครับ ขูดปลายลวดออก ใช้คัตเตอร์ธรรมดาเลยนะครับ ขูดออก ไม่ต้องขูดเยอะนะ ขูดสักสองสามมิล ขูดนิดเดียวนะ เพราะว่าเราจะมาใช้ในการบัดกรีบริเวณนี้ เอาเผื่อ เผื่ออย่างนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร เออ ขูดไปเถอะ แบบนี้ พอได้แล้วก็จุ่มน้ำยาประสานนะครับ จุ่มไปเลย แล้วก็เอาหัวแรงมาทา นี่เห็นไหมครับ ตะกั่วก็จะติดตรงปลายลวดแบบนี้ เห็นไหมอ่า พอมองเห็นนะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็ใช้ทุ่นมอเตอร์นะครับ เข้ามาอย่างนี้ ก่อนที่จะเอาทุ่นมอเตอร์มาทำแบบนี้ดีกว่า เป็นเป็นตะขอ เห็นไหมอ่ามองเห็นนะ นะครับผม ทำเป็นตะขอแบบนี้ เอามาเกี่ยวที่ทุ่นนะครับผม มอเตอร์นี่ครับ เป็นร่องร่องของเส้นลวดเนี่ย ตัวจับเส้นลวดเนี่ย ตรงที่เราถอดบัตรจีออกมาเนี่ย อันไหนก็ได้ เอาเลือกมาหนึ่ง ผมเอาอันนี้แล้วกัน มันดูออกมาข้างนอกแล้ว ผมจะเกี่ยวไงให้มันอยู่วะเนี่ย โอเค แบบนี้นะครับ จากนั้นทำการพับดีๆก่อน <laughs> โอเค แล้วก็บัดกรีเข้าไปเลยนะครับผม บัดกรีให้มันอยู่เลยนะ จากนั้นนะครับผมเราเริ่มพันได้เลยนะครับ พันกี่รอบยังระบุไม่ได้ครับอ่ะทำอย่างนี้นะครับ สมมติว่ามันอยู่ตรงร่องกลางอย่างนี้ใช่ไหม คือบางคนอาจจะไม่ร่องกลางหรือเปล่าไม่รู้ว่ะแต่ส่วนใหญ่มันก็ร่องกลางแหละ ให้เอาทวนไปฝั่งไหนก็ได้นะจริงๆเอามาฝั่งนี้ก็ได้ หรือว่าฝั่งนี้ก็ได้ เอาทำตามผมเลยแล้วกันนะครับ เอาทวนเข็มนาฬิกานะครับผม พันไปเลยครับ พันแล้วจัดเรียงให้พยายามจัดเรียงนะ อ่ะอีกอันนึงนิดนึง ขาวๆนี่คืออะไรนะครับ ขาวๆนี่คือไมล่าฟิล์มนะครับผม เผื่อใครไม่รู้นะครับ ไมล่าฟิล์มมีนะที่กันฉนวนนะครับผมทำเป็นฉนวนไฟฟ้านะครับ ถ้าไม่มีได้ไหมก็ได้นะ หายไปไม่เป็นไรนะครับ เอาออกก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีก็ใส่ไปเถอะนะครับ พันไปเถอะครับผม อ่ะพันไปเลยนะ ได้กี่รอบไม่รู้ เดี๋ยวค่อยมานับกันอีกทีนึง โอเคครับผมตอนนี้ผมพันได้เต็มร่องมันแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้มันถือว่าเต็มแล้วนะ เห็นไหม นี่นะครับผมประมาณนี้คือเต็มแล้วนะเต็มมากแล้วด้วยนะครับผมผมไม่รู้ว่าเยอะไปหรือเปล่าด้วยนะอ่ะแล้วก็เกลี่ยๆมันนิดนึงนะครับ โดยใช้ไขควงแบนนี่แหละนะครับ แต่ว่าต้องระวังลวดขาดด้วยนะ นี่กดๆมันนิดนึงกดๆตามร่องนะครับผมร่องใน อย่าให้มีลวดแบบว่าซ้อนขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะเหมือนแบบว่าทับขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ แล้วก็ ไปเผลอเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ได้นะ ผมต้องต้องอยู่ให้อยู่ในเกียร์ของเขานะครับ ถ้างั้นมันจะเสียนะครับ ปึ๊บนี่นะครับ ผมได้ทั้งหมด เก้าสิบ รอบนะครับ ของผมได้ เก้าสิบ นะครับ พอสมมติว่ามันได้ตันแล้วคนใครได้เท่าไหร่อันนี้ไม่รู้นะ เพราะว่าขนาดลวดเนี่ยมันอาจจะเล็กหรืออาจจะใหญ่กว่าอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นลวดเบอร์สามสิบเจ็ดกับมอเตอร์ตัวนี้นะครับ มอเตอร์หนึ่งสามศูนย์เนี่ยผมได้ เก้าสิบ รอบนะครับอ่ะพอแบบนี้ปุ๊บเห็นไหมมาขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมมาขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับเอามาตรงร่องกลางนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยปุ๊บพับแบบนี้ พับไป ให้มันเห็นรอยพับอะเห็นไหม แป๊บอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นรอยพับอย่างนี้นะครับผมให้เอาคัตเตอร์นะครับผมมาขูดน้ำยาออกนะครับเหมือนเดิม ไม่รู้คลิปนี้จะยาวไหมนะ จากนั้นพอทำแบบนี้แล้วใช่ไหมครับผมเอามา พันตรงนี้แบบนี้ ปึ๊บ อ่ะมันอาจจะพันยากนิดนึง ไม่นิดนึงอ่ะเยอะเลยอ่าเยอะเลยด้วย <laughs> อ่าเอาพันให้ก็คือเอามันพันให้ได้อ่ะ เอาให้มันเอาให้มันมาม้วนให้ได้อะครับ ม้วนทางไหนก็ม้วนไปเลยขอให้มันม้วนได้ เนี่ยผมม้วนยากมาก นิ้วมันใหญ่กว่าลวด โอเคจากนั้นนะครับผมให้บัดกรีนะครับผมให้ลวดเนี่ยติดเข้าไปกับตะกั่วตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับผมดูดีๆนะถ้าลวดเป็นแบบนี้ไม่ได้นะครับผมเราต้องให้มันไปอยู่ในร่องของมันนะครับถ้าออกมาร่องเงี้ยเวลามันหมุนเนี่ย มันจะทำให้ลวดเสียเลยนะครับ อันนี้ลวดหลวมนะอย่างนี้อย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะต้องตึงนะครับอย่าตึงมากไม่ดีนะเดี๋ยวลวดขาดนะครับโอเคพอขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับผมให้เอามาลงฝั่งนี้ แล้วก็พันแบบนี้ทวนเข็มไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะได้รอบเท่าเดิมนะครับสมมติว่าตัวนี้ตัวนี้เก้าสิบใช่ไหมผมก็ต้องพันตรงนี้ให้ได้เก้าสิบเหมือนกันนะครับผม บวกลบได้ไม่เกินห้านะครับผมเป็นแปดสิบห้าหรือว่าเก้าสิบห้าอะไรเงี้ยนะครับพอได้ครบปุ๊บเอามาต่อแบบนี้เหมือนเดิมนะครับต่อแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ พันลงมานะครับแบบนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้นะครับพอครบปลายสายปุ๊บให้เอามาเชื่อมก่อนแรกอันนี้ถือว่าเสร็จนะครับเดี๋ยวทำแลบเลยแล้วกันนะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ พอพันครบเสร็จแล้วนะครับผม อ่า ปลายลวดตรงนี้นะครับผม เราก็ไปใส่กับต้นลวดเดิมนะครับ เห็นไหม นี่ต้นลวดที่เราพันไปรอบแรกอ่ะ อ่า พันไปเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวบัดกีอีกรอบหนึ่ง นี่ ส่วนใหญ่ผมจะชอบพันแน่นๆอย่างนี้นะ เอาชัวร์ กลัวมันไม่ติด เพราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยติด มันชอบ มันชอบหลุด สำคัญนะครับผม การบัดกีการต่อสายตรงนี้นะครับผมต้องทำให้มันติดกันนะ ถ้าบัดกีแบบว่าตัวเนี้ยมันไม่ติดกับตัวแกนเนี่ย มอเตอร์จะไม่หมุนนะครับผม ตัวใดตัวหนึ่งนะ เอาแค่อันใดอันหนึ่งคือถ้ามันไม่ติดเนี่ย มอเตอร์จะไม่ทำงานนะครับ ต้อง ต้องให้ตรงให้ถูกนะเนี่ย คือบัดกีต้องติดนะครับ ต้องติดกับแกนทุกอันอย่างนี้นะครับ ถ้าอันไหนอันนึงไม่ติดหรืออันไหนอันนึงหลวมอันไหนอันนึงหลุดเนี่ย มอเตอร์จะไม่ทำงานนะครับ อ่ะ พอเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ทำไง โยกให้มันขาดเลยก็ได้ ง่ายดี เนี่ยเรียบร้อย แค่นี้นะครับ จากนั้นทำไงต่อนะครับ เราก็เอาไปใส่โครงมอเตอร์เดิมเลยนะครับ ถอดหัวแรงก่อน อ่ะ ตรงนี้หัวแรงเราไม่ได้ใช้แหละ หัวแรงร้อนมากนะครับ อ่ะ นี่นะครับผม อ่า ถ้าใครใช้รถเบอร์สามสิบเจ็ดนะครับผมกับมอเตอร์หนึ่งสามศูนย์นะครับ ตัวนี้นะครับ หรือว่าชุดตัวนี้นะครับผมที่ใครสั่งซื้อกับผมนะครับ ผมแนะนำให้พันรวบสักประมาณสักเจ็ดสิบรอบนะครับผมสำหรับใครที่ศึกษาลองพันนะครับผม ถ้าใส่แปดสิบเก้าสิบเนี่ยมันจะแน่นเกินนะเหมือนของผมเห็นไหม ตอนนี้ก็คือว่าลวดเนี่ย เยอะกว่าลวดแรกๆมากนะครับ เท่าที่ดูนะเห็นไหม มันจะดูเยอะกว่านะครับ แต่ความเป็นจริงคือ อ่ะ ปริมาณนะเยอะกว่าก็จริงนะครับ แต่ว่ารอบอะน้อยกว่านะครับ เพราะว่าลวดลวดเดิมมันเล็กกว่าเยอะมากนะครับผม พอได้แล้วปุ๊บนะครับผม ประกอบกับ ประกอบกับยังไงเนี่ยแหละ บางคนเจอปัญหาตรงนี้ประกอบไม่เป็นนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับผม ใส่ใส่ตูดมันก่อน เห็นไหม ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนแปรงถ่านนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์หนึ่งสามศูนย์เนี่ย มันก็เรียกแปรงถ่านแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่ อ่า ถ่านคาร์บอนนะครับ มันเป็นแค่ก้านลวดนะครับ นี่ทำแบบนี้ ใส่เข้าไปนะครับ จัด จัดให้มันเข้าก่อน มันตรงไหม มันได้ไหม อ่า ถ้าอย่างเงี้ยได้นะครับ เห็นไหม อย่างนี้ได้แล้วนะครับ นี่ ผมแนะนำให้ใส่ด้านล่างก่อนนะครับ เอ้ย ด้าน ด้านหัวตรงนี้มันก่อนเนี่ย มันจะใส่ง่ายนะครับผม อืม จากนั้น มาทำแบบนี้นะครับผมเอามือปิดรู อ่าจับก้านแกนนี้ไว้เสียบเข้าไปนะครับผมเสียบเข้าไปปุ๊บเรารู้สึกว่ากลางๆก็รีบดันเข้าไป ดันแล้วก็ให้มันลงให้มันลงลงรูตรงกลางให้ได้นะครับ กะกะมันปรับค่อยๆค่อยๆทำนะครับใจเย็นๆนะครับอย่าทำแรงนะเดี๋ยวพลาสติกแตกนะเพราะเป็นพลาสติกได้แบบนี้ปุ๊บค่อยๆปล่อยปล่อยนิ้วตรงนี้นะครับค่อยๆปล่อยแล้วก็ทำตรงนี้ให้มันเสมอไปเรื่อยๆแบบนี้ โอเคพอได้แล้วก็ปล่อยมือมาได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมการตรงนี้นะผมดัดคืนนะครับผมให้อยู่ตำแหน่งเดิม งอเข้าไปเลยนะครับเพื่อที่จะทำการยึดมอเตอร์ มันจะอาจจะงอเข้ายากกว่างอออกนะผมว่า กดแรงๆนิดนึงอุ้ยหนีบมือตัวเอง <laughs> อ่ะตรงนี้ด้วยนะครับผมสองฝั่งเด้อไม่ใช่ฝั่งเดียวนะ ปึ๊บโอเคมันยังไม่แน่นนะ บางคนโมขึ้นมาแล้วปุ๊บเอ้ยพี่ทำไมมันหมุนไม่ได้ใช่ไหมพี่โมยังไงให้มันพังเนี่ยนะครับผมจะตกใจนะครับนี่ใช้ครีมนะผมจับ แล้วก็บิดเนี่ยเห็นไหมครับอ่ะมันเริ่มลื่นแล้วเห็นไหมนะครับแค่นี้มันก็จะลื่นแล้วนะครับ เห็นไหม อ่ะถ้าสมมติว่ามันยังฝืดอยู่เนี่ยให้ทำยังไงนะผมให้ถอดนะครับผมให้ถอดออกมาเช็คนะครับ อ่ะของผมเนี่ยคือลื่นแล้วเห็นไหม ลื่นแล้วนะครับนี่คือผ่านแล้วนะครับจากนั้นเรามาลองเทสไฟดูกันว่ามันจะกินไฟเยอะขึ้นไหมนะครับผม แต่ตรงเนี้ยผมพันรอบเนี่ยเหมือนจะน้อยกว่าเดิมนะครับผมเพราะว่าลวดมันใหญ่กว่านะครับในความเป็นจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายไปทำไปแล้วกันนะ ใส่ไฟปุ๊บ โอเคที่กล่องดูที่มอนิเตอร์ผมเซตไว้เท่าไหร่โอเคเซตไฟที่หกโวลต์นะครับผม run on เลยแล้วกัน ปุ่มหายไปไหนไม่รู้เออ อ่ะนี่ ตั้งให้คนดูตรงนี้ได้ไหมอ่ะมันมองไงวะเนี่ย โอเคมานะครับจากนั้นเราลองมา test กันนะครับผม จับไปเลยขั้วไหนก็จับเผื่อไม่เป็นไรหรอกจะได้เหมือนกันนะครับมอเตอร์ ดี ซี ปึ๊บ อ่ะเห็นไหมครับผมพอกินไฟที่หกโวลต์เห็นไหมกระแสมันเพิ่มขึ้นนะผมเป็น ศูนย์จุดหกสามหกสี่ เลยนะครับแต่ว่ารอบสูงขึ้นเยอะมากเลยนะ เห็นไหม อ่ะ รอบขึ้นสูงเยอะมากถามว่าทำไมถึงกลับกลายเป็นแบบนี้นะครับพี่เอ้ยไหนบอกพี่จะโม แรงบิดสูงทำไมรอบมันสูงแทนนะเพราะว่าลวดเนี่ยที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นเบอร์สามสิบเจ็ดลวดเดิมเนี่ยมันอาจจะเป็นเบอร์สี่สิบ ห้าสิบกว่านะก็คือขนาดมันเล็กกว่าเยอะมากนะครับผมลวดเดิมมันเล็กกว่าลวดลวดใหม่นะครับถ้าเราโมเนี่ยเงื่อนไขมีอยู่ว่านะครับใครจะโมให้แรงบิดสูงนะหนึ่งนะครับผมลวดที่เราจะมาใช้ในการโมเนี่ยจะต้องเล็กกว่าลวดเดิมที่เขามีอยู่นะครับผมแล้วก็สองเราต้องพันลวดเนี่ยให้มากกว่าจำนวนรอบเดิมที่เขาพันเอาไว้นะครับผมจากนั้นเนี่ยมันจะ ประหยัดไฟนะครับผมแล้วก็แรงบิดสูงเพิ่มขึ้นนะครับผมแต่ว่ารอบจะต่ำลงนะครับนี่คือการโมให้แรงบิดสูงแบบถูกวิธีนะครับผมแต่ว่าการโมแบบนี้เป็นการโมแบบผิดวิธีนะครับแต่ว่าผมทำเป็นวิทยาทานนะอันนี้อย่าดราม่ากันนะครับว่าสอนยังไงวะจะสอนแรงบิดสูงเดี๋ยวทำไมได้รอบสูงนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนว่าผมไม่มีลวดที่เล็กกว่าตัวลวดเดิมนะครับผมเลยทำให้รอบสูงขึ้นแทนแรงบิดสูงนะครับผมแรงบิดก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะครับแต่ว่า รอบจะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็จะกินไฟมากขึ้น เห็นไหมครับผมค่า current เมื่อกี้นะครับผมกินไฟ ศูนย์จุดห้า แอมป์เลยนะครับ ถ้าเทียบก็ประมาณ ยี่สิบ เท่านะครับผมกินไฟเยอะขึ้น ยี่สิบ เท่านะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพเขาก็สูงขึ้นนะ นะผมอาจจะสูงขึ้นสัก ห้า เท่า สิบ เท่านะครับผม ถามว่าแรงบิดมันสูงขึ้นไหม มันก็สูงขึ้นอยู่นะ แต่มันไม่ได้สูงมากนะครับผม อ่า มันไม่ได้สูงมากนะผม แต่ว่าทีนี้เนี่ยคือรอบมันสูงเนาะ โอเคนะครับผมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจในระบบการพันมอเตอร์นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาพันรอบสูงนะครับ โดยใช้ลวดเล็ก อ่า เพราะว่าผมมีลวดเล็ก ผมไม่มีลวดใหญ่นะครับผม ของหมดแล้วนะครับ อ่ะ นะครับผม ใครอยากเรียนรู้ ใครอยากลองพันนะครับผม ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม มีชุดสอนให้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีทุกท่านครับผม